แอมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนาตาอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะคะ นี่ก็เพิ่งเข้ามานี่คือเราอยู่ที่จุดเกิดนั่นเองนะคะ ก็ว่ามันโชคดีเกิดใกล้หมู่บ้าน เอ บี ซี เย้ โชคดีจังเลย โอเคค่ะ วันนี้มาได้ค่ะ ก็ต้องตัดไม้ค่ะ คนที่เข้ามาแรกก็ต้องเริ่มจากการตัดไม้ก่อนนะแหละเอาต้นเล็กๆก่อนนะ ต้นใหญ่ๆเดี๋ยวปลูกยากแต่ตัดยาก ต้นไม้เดี๋ยวใบจะไม่ร่วง โอเค เรียบร้อย อันที่สอง อันที่สามดิ มามา ก็มีคนสงสัยว่าทำไมไม่ทำคลิปนะคะ พูดเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ น่าจะใส่ลำโพงนิดนึง กึบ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 หมดยัง หมดแล้ว กึบกึบโอเค เรียบร้อย อ่าเวลาที่เราจะทำนะคะ คือโต๊ะคราฟนะคะ โอเค เราอยู่ใกล้ตรงถ้ำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องลงถ้ำไปเลยค่ะ ระวังตกลาวาด้วยนะคะ พระเจ้า กึบกึบ อือ รอให้ลาวาหายหมดก่อน เพื่อความปลอดภัย มาถึงเอาถ่านเลย <laughs> กึบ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 เป็นคนเอาถ่านนะ ไม่ใช่ไม่เอาถ่านนะ ถามว่าเขาจ่ายไหม เขาไม่ได้จ่ายเหมือนเดิม กึบ ไม่มีลาวาก็มืด นี่ข้อเสีย มา โอเค ก็จะสัญญาว่ามันจะไม่โกง ห้านานาเข้าโกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเราเราจะไม่โกงนั่นเอง นี่มีซอมบี้ ซอมบี้เกิดนะคะ ซอมบี้เกิด นี่ขุดเอาหินก่อนนะคะ ไปทำเตาเผา ได้แล้วเตาเผาอันหนึ่ง แล้วทำที่ขุดหิน สอง สาม ทำขวาหนึ่ง สอง สาม ทำดาบ หนึ่ง สอง เอาแผงเงินกันนะ โอเค โอเค เรียบร้อย ปื้อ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  นี่ไม่มีไม่ยังไม่ได้ใช้คำสั่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โอเค ตัดไม้ ตัดไม้ต้นไหนดี ต้องเลือกสักต้นหนึ่งแหละ ต้นนี้แล้วกันนะ มาตัดเลย โยกโยก ตัดเลย ตัดแน่ เอ้า ทำไมต้นมันเตี้ยจังเลย โอ้ย ค้างค้าง โอ้ย ทำไมมันเริ่มแหลก รู้สึกหรือว่าเราโหลดเกมเยอะเกินไป แล้วก็เพิ่งลบเมื่อกี้เอง ช่างมันนะ ช่างหัวมัน โอเค โอเค ตัดต้นไม้นี้เสร็จแล้วก็ค่อยไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วกันว่าไปจักเอ๋ every day hello good morning เฮ้ย ขอค่าแกะได้ไหมอะ ดาบ แล้วก็เตาเผาหนึ่ง เอาที่ขุด เฮ้ย แกะเอามาทำเตียง โอเค โอเค ขาดแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ เอออันเดียวจริง เมื่อกี้มันเป็นแกะสีขาวทำไมมาออกมาเป็นสีดำสีน้ำตาลนะแปลกเนาะ อ่ะ sugar cane นี่ปลูกไว้ตรงนี้แหละ กึ๊บ เอาตกน้ำไปหนึ่ง กึ๊บโอเค โอเค โอเค สองสามสี่ ฮัลโหล เอ็น พี ซี ฮัลโหล good morning ขอทออันหนึ่ง โอเค เยี่ยมยอด ฮัลโหล เอ็น พี ซี มีอะไรให้เราแลกมั่ง ถ้ามันกระตุกนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะ ข้าวสิบอันได้อะไรนะ ข้าวสิบอันได้อะไร ได้เวลหนึ่งอัน โอเค จัดไป จัดไป เฮ้ย อันนี้ไม่สามารถปลูกได้นะคะ เพราะว่าปลูกแล้วมันจะ drop นั่นเอง ดูนะ เอาไม่ drop ช่างมัน เพราะเคยปลูกแล้วในเซิร์ฟมันจะ drop ออก ไม่รู้มันเป็น bug อะไรของ Minecraft นะ บ่อนี้ก็ระวังอย่าไปตกนะคะ ขึ้นไม่ได้แน่ๆ ไม่มีของให้ด้วยเหรอ โห น่าเสียดายเฮ้ย biome หิมะ พระเจ้า ทำไมเกิดในเบทำไมเกิดใน seed ดีจังเลย นี่คือ seed อะไรเนี่ย อือหือทางนี้เราไม่กล้าลงหรอก ยังไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวออกเดินเล่นลั่นล่าที่นี่ก่อนหาแกะ เฮ้ยอย่าวิ่งมากค่ะเดี๋ยวหิว เดี๋ยวหิว โอ้ยกระตุก เฮ้ย เอ บี ซี เก็บเกียวเก็บบ้างดิ รู้เลยทำไมมันถึง เอาไป เหลือให้เรากินบ้างดีก็ว่าทำไมไม่มีค่อยมีข้าวเลย อ๋อ เอ บี ซี มันเก็บเวอร์ชันนี้มันเก็บได้ ดูมันทำ มันเก็บหมดเลยอ่ะ มันไม่ปลูกเองอ่ะ มันเก็บหมดแต่มันไม่ยอมปลูกเองอ่ะ เราไม่ปลูกให้แกนะ นี่จะพังทิ้ง อืออือโอ้โห อือ แล้วแกจะเข้าบ้านหลังนี้ทำไม เดี๋ยวขอยึดบ้านหลังหนึ่งก่อนนะ ขอบ้านหลังหนึ่งนะ ไม่ว่าใช่ไหมเอาบ้านอย่างไรสุดเลย หลังนี้แล้วกัน โอเค เข้าไปเลย ยึดบ้านหลังนี้มันมาแล้วกันนะ ทอด เก็บ ครับอีกสักแป๊บหนึ่งกึบ แบบ แล้วก็มันอีกแบบ โอเค แล้วก็ เอาโต๊ะอันนี้แบะตรงนี้ โต๊ะครับลืมเก็บมาไม่เป็นไร นี่เราจะไม่เล่นแบบเสกนั่นเองนะคะ หีบอีกอันหนึ่ง กึบ โอเค จัดขอจัดอุปกรณ์ก่อนนะ นี่ นี่เนื้อแกะ แล้วก็แค่นี้ ทอดทอดทอดไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วนะ ทำไมเกมมันกระตุกอะ เฮ้ยแกะขอไปขออนุญาตฆ่าแกะก่อนนะ แกะน้อยมาหาพี่ซะอุ้ยสามตัวเลยเก็บไว้สักสองตัวกันนะ โอเค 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 โดดไม่ขึ้นอีก เออคือคือพยายามพยายามพยายามคือคือคือโอเค อืม กดย่อทำไมมีม้าด้วยอือหือ สุดยอดเยี่ยมยอด ซีนี้ซีอะไรคะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเองนะ ซีนั้นเป็นซีที่ดีมากๆเลยสำหรับเราเนี่ย โอเค นี่คือว่าค้างใช่ไหมเกมกระตุกไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ เตรียมมาอันนี้ เยี่ยม ขอไม่วางตรงนี้แล้วนะนี่ อันน่า เอาเกลียดตรงนี้มากเลยเปิดกล่องแล้วของมันกลับไปอยู่ที่เดิมหมดเลยอย่างเกลียดมากมาก อืม อืมในระหว่างที่รอของนี่เรามามาตัดไม้ดีกว่า เอาต้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะ แกะพวกนี้ก็จะเก็บไว้นั่นเองฮะอย่าวิ่งมากฮะไม่เกี่ยวอย่ากระโดดมาก <laughs> การวิ่งไม่เกี่ยวฮะต้องกระโดดนะถ้าอยากถ้ากระโดดมากในวันนี้มันจะหิวเร็วกว่า วิ่งก็หิวนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้ากระโดดมันจะหิวเร็วกว่า หิวเร็วกว่าหิวเร็วกว่าเฮ้ยลืม เอาชีวิตรอดครั้งแรกนะคะ skin เราเป็น skin อะไรแอมสโตนั่นเอง ก็น่าจะรู้จักดี ทำไมเราไม่ไปตัดฝั่งนู้นทำไมเราไม่ตัดฝั่งนู้นแต่ฝั่งมันไก่ ตรงนี้ไก่เยอะเนี่ยไก่เยอะดีเออเยี่ยมเยี่ยม โดดทีรถเลยเนี่ย โอเค โอเค โอเควูดเดนโอเคโอเคโอเค กลับบ้านดีกว่า ไม่อยู่แล้วต้อง sugar cane ขอเก็บไปปลูกที่บ้านก่อนนะเฮ้ยค้าง ต้น sugar cane ขอเก็บไปปลูกที่บ้านแล้วกันนะ แน่นอนก็หา seed ไปแล้วกันนะ ต้นใหญ่ seed จะน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องตบต้นเล็กๆเข้าไว้นะคะไม่ใช่ว่า ต้นใหญ่ๆอันของเยอะ seed ไม่ได้ดับมากกว่าโอ้ยใครมาขอตัดคลิปหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนั่นเองพอดีมีคนมานั่นเองค่ะก็ต้องแบบย้ายห้องมาอยู่อีกห้องหนึ่งโอเค ก็ต้องแบบตอนนี้ก็ได้ทรัพยากรมาเยอะมากๆแล้วนั่นเองนี่เราสาบานนะไม่ได้โกง ไม่ได้โกงในแค่ที่ถึงถึงการใช้คำสั่งมันจะเปิด พอต้นข้าวต้นนี้ก็ให้รีบตัดนะคะ อะไรนะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าในคณะขึ้นให้รีบตัดก่อนที่ เอ็น พี ซี มันจะมาแย่งนะ เพราะ เอ็น พี ซี มันเป็นชอบแย่งไม่รู้เป็นไร ไม่ใช่ เอ็น พี ซี มาตัดต้นชูค่าเคของเรานะ ไม่เอานะ อันนี้เขาเรียกขโมยของจริง ถ้ามาตัดต้น sugar cane ของเราเนี่ย เอ้ยกระค้างค้างค้าง ตอนนี้เกม lag มาก ไม่รู้เป็นไร ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะคะ เราก็ขออนุญาตไปอยู่ในบ้านก่อน ตอนนี้วิ่งไม่ได้นะคะ วิ่งไม่ได้ อันนี้เพิ่มความเร็วก่อน <laughs> วิ่ง วิ่งเด้ วิ่ง เยี่ยม เดี๋ยวก็จะไม่นอนนะคะ ไม่นอนค้างเลย เอ้า เกมดับ แป๊บนะคะ เกมดับ เกมดับ โอเค มาต่อกันเลย เมื่อกี้เกมดับสักนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ตอนที่ที่เราเผานิดเดียวว่า คือเอาอุปกรณ์เก่าๆไปเผากันนะ อือฮึ เราก็ต้องนอน ฮัลโหล เอ็น พี ซี มาได้ไงเนี่ย นี่มันบ้านเรานะ เฮ้ย นี่มันบ้านเรามากกว่านะ เราจะไม่ฆ่า เอ็น พี ซี นั่นเองค่ะ แล้วเราจะสันเราลองทำฟาร์ม iron golem นั่นเองอย่างเงี้ย โดยการใช้ประตูแล้วยี่สิบที่สองยี่สิบเอ็ดมานั่นแหละ แล้วก็ใช้ เอ็น พี ซี ทั้งหมดสิบห้าสี่ตัวแหละ จำไม่ได้เหมือนกัน เรียกฟาร์มเหล็กดิ ฟาร์มเหล็ก เอ้ย ไม่ขอข้าวมั่งดี ต้นพวกนี้กินได้เลยนะคะ ไม่ต้องแปรรูป ถ้ามีซี ถ้า เอ็น พี ซี ตัดตรงนี้ให้มันจะดีมากๆ แต่เราก็ควรปลูกคืนด้วย เอ๊ะ มันคราฟคืนไม่ได้เหรอ แล้วเราจะทำไงอะ ช่างมันกินเลย แต่มันเพิ่มโคตรน้อยเลยอะ เพิ่มโคตรน้อยเลย เราจะไม่พยายามวิ่งกระโดด แกะ เออ เราไปทำฟาร์มแกะดีไหม น่าจะได้นะ หนึ่ง สอง แล้วเราจะลงไปด้วยเกมค้างค่ะ ไม่ดีไหมล่ะแค่เกมค้าง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แล้วเราก็ไปทำบันไดมานิดหนึ่งนั่นเอง แล้วไปตัดต้น มีต้นไหนให้ตัดมั้งเนี่ย นู่นนู่นนู่น เอ็น พี ซี อย่าพึ่ง นายอย่าพึ่ง นายอย่าพึ่งนะ นี่เดี๋ยวเขาไม่เป็นไรมั้ง โอเค เราได้นั่นเอง นายอด <laughs> นายอด เราจะไปล่อแกะมานั่นเอง เราจะไปล่อแกะมานั่นเอง ก็ขอตัดเป็น part นะคะ part นี้ก็คือการสร้างบ้านนะคะ บ้านแย่งมุมบ้าน เอ็น พี ซี นั่นเองนะคะ part ที่สองต่อไปก็คือการหาแกะนั่นเองค่ะ หาแกะ โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่อ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อแน่นอนนะคะ ขี้เกียจตัดนั่นแหละ เพราะว่ามันใช้เวลาการรอมาก นานมาก ถ้า เอช ดี นี่โคตรนานเลย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ